กระทรวงเกษตร กำหนดให้มีการเลือกตั้งผู้แทนเกษตรกรในวันที่อาทิตย์ที่ สิบสอง พฤศจิกายนนี้ เพื่อคัดเลือกผู้แทนเกษตรกรเป็นกรรมการกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร ยี่สิบ คน แทนชุดเก่าที่หมดวาระไปเมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมา โดยมีสัดส่วนผู้แทนเกษตรกรภูมิภาคที่หนึ่ง ท้องที่จังหวัดในภาคเหนือ ห้า คน ภูมิภาคที่สอง ภูมิภาคที่สอง ท้องที่ในจังหวัดภาคกลาง สี่ คน ภูมิภาคที่สาม ท้องที่จังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เจ็ด คน และภูมิภาคที่สี่ ท้องที่จังหวัดในภาคใต้ จำนวน สี่ คน โดยมีการเปิดรับสมัครไปแล้วตั้งแต่วันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสอง กันยายนที่ผ่านมา มีผู้รับสมัคร มีผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นผู้แทนเกษตรกรรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คน จึงขอเชิญชวนพี่น้องเกษตรกร สมาชิกกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร หรือกฟก ส่งออกมาใช้สิทธิเลือกตั้งผู้แทนเกษตรกรของสมาชิกกฟก อย่างพร้อมเพรียงกัน นายสไกร พิมพ์บึง เลขาธิการสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร กฟก ในฐานะกรรมการและเลขานุการคณะอำนวยการการเลือกตั้งผู้แทนเกษตรกร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก บอกถึงการเลือกตั้งผู้แทนเกษตรกร เพื่อมาเป็นกรรมการกฟก ทั้ง ยี่สิบ คน จากภูมิภาคและขณะนี้ ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งทั้งหมดอยู่ระหว่างเตรียมความพร้อม ไม่ว่าจะเป็นการจัดสถานที่การเลือกตั้ง การจัดหาหีบบัตรเลือกตั้ง การพิมพ์บัตรเลือกตั้ง การจัดหาบุคลากรประจำหน่วย การรณรงค์ประชาสัมพันธ์ และการรักษาความปลอดภัยภายในหน่วยเลือกตั้ง ทั้งนี้เพื่อให้การเลือกตั้งเป็นไปด้วยความเรียบร้อย บริสุทธิ์และยุติธรรม โดยในเร็วๆนี้จะลงพื้นที่เพื่อติดตามความพร้อม และตรวจดูความเรียบร้อยในการจัดเตรียมการเลือกตั้ง การกำหนดหน่วยเลือกตั้งของจังหวัด อำเภอต่างๆ ทั้งสี่ภาค เลขาธิการ กอ พอ กอกล่าวอีกว่า ผู้แทนเกษตรกรเป็นองค์ประกอบหนึ่งในคณะกรรมการกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร จะเข้าไปทำหน้าที่เป็นปากเป็นเสียงแทนเกษตรกรสมาชิกกว่า ห้าจุดสอง ล้านคน เพื่อร่วมกำหนดนโยบายการแก้ไขปัญหาหนี้สินและการฟื้นฟูอาชีพ เพื่อพัฒนาศักยภาพของเกษตรกร และมีความสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการแก้ไขปัญหาต่างๆให้กับเกษตรกร เป็นตัวแทนในการเข้ามาแก้ไขและพัฒนาภาคเกษตรกรรมให้เกษตรกรและกลุ่มเกษตรกรมีความเข้มแข็งและยั่งยืนในการประกอบอาชีพ นอกจากนี้ คณะกรรมการกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร ยังมีอำนาจหน้าที่เสนอความเห็นต่อคณะรัฐมนตรีเกี่ยวกับนโยบายการแก้ไขปัญหาหนี้สินเกษตรกรและการฟื้นฟูอาชีพ กำหนดนโยบายและออกระเบียบ ข้อบังคับและประกาศในการบริหารกิจการกองทุน ออกระเบียบเกี่ยวกับการรับเงิน การจ่ายเงิน การเก็บรักษาเงิน และการจัดหาผลประโยชน์ ระเบียบการรับขึ้นทะเบียน และการเพิกถอนทะเบียนองค์กรเกษตรกร ระเบียบการพิจารณาแผนและโครงการต่างๆ การติดตามและประเมินผล ระเบียบการจ่ายเงินของกองทุนตามแผนและโครงการ การใช้คืนเงินให้แก่กองทุน พิจารณางบดุลและรายงานการรับจ่ายของกองทุน พร้อมให้คำปรึกษาแก่คณะกรรมการบริหารและสำนักงาน รวมทั้งให้ความเห็นชอบในการกำหนดภาระผูกพันของกองทุน จะเห็นว่าคณะกรรมการกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรมีความสำคัญต่อการพัฒนาเกษตรกรและแก้ไขปัญหาพี่ให้พี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศ ดังนั้นจึงขอเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรสมาชิกกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรออกมาใช้สิทธิเลือกตั้งผู้แทนเกษตรกรอย่างพร้อมเพรียงกันในวันอาทิตย์ที่ สิบสอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เวลา ศูนย์แปดนาฬิกาจนถึง สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ น.เข้าคูหากาเบอร์เดียว โดยใช้โดยนำบัตรประชาประจำตัวประชาชน หรือเอกสารที่ส่วนราชการออกให้มีที่มีรูปถ่ายและเลขบัตรประจำตัวประชาชน ยื่นต่อเจ้าหน้าที่ตรวจสอบและใช้สิทธิเลือกตั้ง ทั้งนี้เกษตรกรสามารถตรวจสอบรายชื่อและหน่วยเลือกตั้งได้ ณ ที่ว่าการอำเภอ เขต หรือสำนักงานกฟก.สาขาจังหวัด สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สอง สาม สาม สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สอง เก้า เก้า หนึ่ง หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอฟ อาร์ ดี เอฟ ยู เอ็น ดี ดอท โอ อาร์ จี ขอบคุณครับ
จะเห็นว่าคณะกรรมการกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร มีความสำคัญต่อการพัฒนาเกษตรกร และแก้ไขปัญหาที่ให้พี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศ ดังนั้นจึงขอเชิญชวน พี่น้องเกษตรกร สมาชิกกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร ออกมาใช้สิทธิเลือกตั้งผู้แทนเกษตรกรอย่างพร้อมเพรียงกัน ในวันอาทิตย์ที่ สิบสอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เวลา ศูนย์แปดนาฬิกาจนถึง สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ น.เข้าคูหากาเบอร์เดียว โดยใช้ โดยนำบัตรประชาประจำตัวประชาชน หรือเอกสารที่ส่วนราชการออกให้ มีที่มีรูปถ่าย และเลขบัตรประจำตัวประชาชน ยื่นต่อเจ้าหน้าที่ตรวจสอบและใช้สิทธิเลือกตั้ง ทั้งนี้เกษตรกรสามารถตรวจสอบรายชื่อ และหน่วยเลือกตั้งได้ณที่ว่าการอำเภอ เขต หรือสำนักงานกฟผ.สาขาจังหวัด สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สอง สาม สาม สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สอง เก้า เก้า หนึ่ง หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอฟ อาร์ ดี เอฟ ยู เอ็น ดี ดอท โอ อาร์ จี ขอบคุณครับ
จะเห็นว่าคณะกรรมการกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร มีความสำคัญต่อการพัฒนาเกษตรกร และแก้ไขปัญหาที่ให้พี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศ ดังนั้นจึงขอเชิญชวน พี่น้องเกษตรกร สมาชิกกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร ออกมาใช้สิทธิเลือกตั้งผู้แทนเกษตรกรอย่างพร้อมเพรียงกัน ในวันอาทิตย์ที่ สิบสอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้
หกสิบหก ตั้งแต่เวลา ศูนย์แปดนาฬิกาจนถึง สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ น.เข้าคูหากาเบอร์เดียว โดยใช้ โดยนำบัตรประชาประจำตัวประชาชน หรือเอกสารที่ส่วนราชการออกให้ มีที่มีรูปถ่าย และเลขบัตรประจำตัวประชาชน ยื่นต่อเจ้าหน้าที่ตรวจสอบและใช้สิทธิเลือกตั้ง ทั้งนี้เกษตรกรสามารถตรวจสอบรายชื่อ และหน่วยเลือกตั้งได้ณที่ว่าการอำเภอ เขต หรือสำนักงานกฟผ.สาขาจังหวัด สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สอง สาม สาม สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สอง เก้า เก้า หนึ่ง หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอฟ อาร์ ดี เอฟ ยู เอ็น ดี ดอท โอ อาร์ จี ขอบคุณครับ จะเห็นว่าคณะกรรมการกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร มีความสำคัญต่อการพัฒนาเกษตรกร และแก้ไขปัญหาพี่ให้พี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศ ดังนั้นจึงขอเชิญชวนพี่น้องเกษตรกร สมาชิกกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร ออกมาใช้สิทธิเลือกตั้งผู้แทนเกษตรกรอย่างพร้อมเพรียงกัน ในวันอาทิตย์ที่ สิบสอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เวลา ศูนย์แปดนาฬิกาจนถึง สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ น.เข้าคูหากาเบอร์เดียว โดยใช้ โดยนำบัตรประชาประจำตัวประชาชน หรือเอกสารที่ส่วนราชการออกให้ มีที่มีรูปถ่าย และเลขบัตรประจำตัวประชาชน ยื่นต่อเจ้าหน้าที่ตรวจสอบและใช้สิทธิเลือกตั้ง ทั้งนี้เกษตรกรสามารถตรวจสอบรายชื่อ และหน่วยเลือกตั้งได้ณที่ว่าการอำเภอ เขต หรือสำนักงานกฟผ.สาขาจังหวัด สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สอง สาม สาม สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สอง เก้า เก้า หนึ่ง หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอฟ อาร์ ดี เ F U N D ดอท O R G ขอบคุณครับ จะเห็นว่าคณะกรรมการกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร มีความสำคัญต่อการพัฒนาเกษตรกร และแก้ไขปัญหาพี่ให้พี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศ ดังนั้นจึงขอเชิญชวน พี่น้องเกษตรกร สมาชิกกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร ออกมาใช้สิทธิเลือกตั้งผู้แทนเกษตรกรอย่างพร้อมเพรียงกัน ในวันอาทิตย์ที่ สิบสอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เวลา ศูนย์แปดนาฬิกาจนถึง สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ น เข้าคูหากาเบอร์เดียว โดยใช้ โดยนำบัตรประชาประจำตัวประชาชน หรือเอกสารที่ส่วนราชการออกให้ มีที่มีรูปถ่าย และเลขบัตรประจำตัวประชาชน ยื่นต่อเจ้าหน้าที่ตรวจสอบและใช้สิทธิเลือกตั้ง ทั้งนี้ เกษตรกร สามารถตรวจสอบรายชื่อ